เจอกับเซอร์ปาร์ตี้นรกนะฮะ ก็ยังคงเป็น ZNEB เล่น killer เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เช็ค perk กันหน่อย โอเค killer Deathslinger ครับ โอ้โหได้เช็คเลยนะโทเทมอยู่ใกล้ๆจุดเกิดของ killer เลยครับเมื่อสักครู่นี้ เอาละฮะเจจีดเหมือนเดิมครับจานเจครับ มาสเตอร์เกมเมอร์ออกมาแล้วนะฮะด็อกเตอร์ยังหาอยู่ครับยังไม่เจอครับโอ้เช็คขาดเลยนะฮะมุมนี้โซโหเองก็มาแล้วครับพยายามจะวิ่งไปตรงกลางเลยไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น มาร์ตี้นะฮะ มาร์ตี้ทำไมตั้งชื่อ น้องก็กวนจัง โอ้เจอแล้วครับ เจอแล้วครับโซโหบอกเจอแล้วครับ Deathslinger รอสักนัดไหมอะสักนัดปะล่ะสักนัดปะล่ะเอ้ยอะไรอะยังก่อนยังก่อนยังก่อนครับผมยิงพลาดไปแล้วครับแล้วลากใส่มาร์ตี้มาด้วยนะฮะรู้แล้วครับว่ามีโทเทมไฟครับผมรู้แล้วครับ Hex Ruin เจอครับเจอมาร์ตี้นะฮะสักหน่อยไหมฮะแอบตู้ก็มาครับมุมนี้ครับแอบตู้ก็มาครับตันตู้เหรอ เอาจริงดิ killer แค่ขู่ๆไปก่อนนะฮะออกมาได้ตันตู้แล้วครับออกจากตู้มาแล้วครับผมไล่ใครครับจานเจก็พยายามจะมองดูนะฮะมองทั้งซ้ายทั้งขวาครับมองทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วกลับมาซ่อมต่อครับตรงนี้มาเจอมาร์ตี้แล้วนะเครื่องเดิมครับ ด็อกเตอร์วนๆไปก่อนนะฮะจานเจซ่อมต่อครับเครื่องเดิม ยังไงครับอลิสครับน่าจะโดนไล่แล้วหรือเปล่าครับไม่นะฮะแค่ขู่เครื่องกลางไว้เฉยๆครับ ตอนนี้ครับ โอ้แล้วเจอแล้วนะครับเมื่อกี้จะยิงแต่ไม่ได้ยิงครับ มีกั้นเครื่องมี Hex Ruin นะที่เรารู้ครับ2 perk ตอนนี้ของ killer ครับ นี่ฮะมาขู่เครื่องกลางอีกแล้วครับ มาขู่เครื่องกลางอีกแล้วคุณผู้ชมจานเจก็ซ่อมต่อกำลังจะ 40% ยังไล่อยู่ครับอาจจะไม่ได้จับมุม killer นะครับมันจะมึนๆหัวหน่อย มาตีวิ่งชิวออกมาครับโซโหเองก็ยังอยู่ใกล้ๆนะฮะตรงแผ่นไม้ครับแล้วสุดท้ายครับเอาอีกแล้วครับไล่คนเก่าครับไล่คนเก่ารอบนี้ยิงได้นะแต่ออกไม่ได้ยิงครับระวัง นั่นไงวางไม่ได้ stun ครับยิงฉมวกติดแผลลึกไปก่อนแล้วกันครับผม ติดแผลลึกไปก่อนแล้วกันแล้วตัดสินใจมันเล่นบ้านเล็กครับ เอาไงครับด็อกเตอร์พังไม้แล้วหรือเปล่าครับ ตามมาแล้วนะฮะตามมาแล้วด้วยครับตามมาแล้วด้วยครับวิ่งวนอยู่ครับช็อตนี้ฮะแล้วหน้าต่างครับเล่นได้ไหมฮะหน้าต่างว่าไอ้นี่ร้อนยังยิงไม่ได้หามุมสวยๆยังรอครับยังรออยู่ครับแล้วมุมนี้ครับจังหวะดีครับยิงเลยไหมครับกดตายากไปแล้วครับกดตายากไปแล้วเลยยิงมาไม่ได้ครับผมมุมนี้ฮะวางไม้ไปก่อนแล้วซ่อมเสร็จไปแล้ว1เครื่องครับคุณผู้ชม ไม่ได้พังไม้ด้วยครับไม่ได้พังไม้ด้วยครับ ยังไงฮะเอาโอเคครับ ไม่ได้ไล่ต่อแล้วครับ ไม่ได้ไล่ต่อแล้วนะฮะด้านล่างมาเปิดก่อนครับด้านล่างมาเปิดก่อนครับเปิดกล่องอาจารย์เจเปิดมา ได้เป็นไฟฉายครับผมมาตีมารอซื้อครับตรงรถเมล์ฮะรถเมล์ไม่สนครับไม่สนไล่คนซ่อมครับไล่เจครับไล่เจอลิสครับอลิสครับด้านหน้ามีเมสทึบอยู่มีแมสเทพอยู่ครับคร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 ับครบ จะบอกว่าคุ้มก็เป็นคมซะแล้วเอาไงต่อครับวิ่งต่อยาวๆเลยครับด่านนี้เล่นยากอยู่เหมือนกันยังเดินตามอยู่ครับนี่คือแมส4แถวครับเล่นยากจัดจะยิงเลยไหมยังไม่ได้ยิงนะฮะยังไม่ได้ยิงวิ่งวนครับวิ่งวนครับยิงรอบนี้พลาดครับยิงดังเป้งครับยังไงฮะ เอายังไงครับด็อกเตอร์ โอ้ แล้วเสียไปแล้วแล้วยิงอีกรอบหนึ่งก็ไม่โดนเจเหมือนกันครับวิ่งชนครับไถรถแตกก่อนนะฮะหาไหมครับอีกหนึ่งเครื่องครับได้ไปแล้ว2ครับผมยิงรอบนี้ครับผ่านรถครับผมเข้าหัวกันไปครับเรียบร้อยครับเจครับโดนตีไปก่อนหนึ่งทีกลับมาเล่นแมสเทพนี้ก่อนแล้วกันนะด้านหน้ายังมีให้เล่นเป็นเมสทึบครับ วิ่งต่อยาวๆนะ killer ดักมาแล้วครับแย่แล้วครับ LT ด้านหน้าเล่นยากจัดครับเล่นยากจัดครับโดน moonwalk กลับมาไหมครับโดนดักหน้าฮะไม่ได้กระโดดครับโดนตีแน่นอนครับผม ขอบคุณ bit ด้วยนะครับ โอ้มี bit เชียร์ทีมปาร์ตี้นรกขอบคุณมากเลยครับผม โดนแขวนไปก่อนครับเจอลิส แต่ก็ถือว่ายื้อไปได้นานทีเดียวครับสำหรับคนแรกครับ ยื้อไปได้นานทีเดียวตรงนี้เห็นรอยแล้วนะซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับเอาว่ะปาร์ตี้นรกครับ คะแนนนี้ต้องการจริงๆฮะกระโดดหน้าต่างไปแล้วด็อกเตอร์วิ่งกลับมาครับอ้าวจานเจครับโดนยิงครับโดนยิงครับลากมาตีครับเรียบร้อยครับคารถเมล์ครับผมด้านหลังช่วยแล้วครับอย่าลืมว่าเขามีโมริฮะตัวนี้เรายิงผ่านทะลุยาง วัด โอ้ เรียบร้อยครับจานเจบอกงงเลยผมงงเหมือนกัน โอ้โห เรากลายเป็น2เป้าหมายแน่นอนนะฮะแบบนี้ครับ ขอบคุณ donate บิซิตี้ด้วยขอบคุณ1 donate ด้วยนะฮะ เอาละฮะฮิวกันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับทีมปาร์ตี้นรกครับ โอ้ จานเจนี่โดนยิงเมื่อกี้นี่นะดูตอนผมเล่นนะฮะผมกระโดดออกหน้าต่างมาประมาณ10 เมตรครับยังโดนตีอยู่เลยครับวันนี้ ลำบากหน่อยครับเซิร์ฟ เอาละช่วยจานเจได้อยู่ครับตรงโอ้ย เจเอาอีกแล้วครับ step ตู้นะฮะเจอมาร์ตี้แล้วครับรอบนี้โดนตีแน่นอน1ทีครับมาร์ตี้วิ่งก่อนแล้วกันกระโดดหน้าต่างได้ครับครั้งหนึ่งแล้วโดดหน้าต่างโอ้มีปลาดเปรียวแต่ killer ไม่ได้ไล่ต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ต้องระวังก็จะเป็น 2J นะเจอลิสกับเจมาเซอร์ครับมาเซอร์จะฮิวครับโอ้เสียงมาแล้วครับ killer มาตรงไหนครับเนี่ยตรงไหนครับเนี่ยด้านขวาครับด้านขวาครับกระโดดออกก่อนแล้วกันแล้วโดนยิงอยู่ดีครับโอ้โดนตีหัวขมำเลยครับจานเจ โอ้โหเล่นเปิดตู้อีกเปิดกล่องอีกแล้วเหรอฮะโดนโมดี้แล้วฮะจานเจครับ เรียบร้อย ไปก่อนละหนึ่งครับเหลือ2เครื่องครับก็ไม่ได้แย่ครับตอนนี้สถานการณ์นะฮะ เดี๋ยว จานเจครับโหและโซโหครับคือบอกว่ามาเล่นกับผมนี่เอาเลยฮะเดินไปหา killer เลยครับยังมีไม้เล่นอยู่ครับมุมนี้ครับ ยังมีไม้เล่นอยู่ฮะกระโดดหน้าต่างไปแล้วครับด็อกเตอร์ออกขวามาฮะจะยิงเลยไหมยังไม่ได้ยิงนะซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับเหลือเครื่องเดียวครับเล่นกันตรงกลางครับและเห็นอยู่นะฮะออกขวาไม่รอดจะวางไม้ไหมครับวาง stun ไปดีครับ เอาไงครับมีหันหน้ามาดูแล้วครับผม killer พังไม้ไว้จัดพังไม้ไว้จัดเอาละครับสวยแล้วครับสวยแล้วครับสวยแล้วครับเล่นไหนดีครับเล่นไหนดีครับโดนแน่โดนแน่ครับรอบนี้ครับพยายามจะหลบมุมครับหลบมุมครับหลบมุมครับโดนยิงจนได้ครับระยะมันใกล้ไปหน่อยนะโดนตีก่อนครับวิ่งฉีกออกมาด้านหน้าหินนี่มีไหมครับไม่มีฮะไม้ใช้ไปแล้วครับผมแต่ไม่ได้สนใจไม่ได้ไล่ต่อแล้วครับผม ปล่อยมาแล้วครับดูเหมือนจะไล่มาร์ตี้นะฮะถ้าเป็นแบบนี้นี่เซอร์ก็จะได้แต้มฮิวเหมือนกันครับ เราเห็นมาร์ตี้แล้วครับจะรอยิงครับโอ้โหเดินไปหาพอดี โอ้ยดึงได้อยู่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 ไม่โดนติดแผลลึกครับ ติดแผลลึกครับแล้วไปเล่นที่จานเจเหรอฮะ มีของเหรอ ไม่จานเจมีแค่พยาบาลนะตรงนี้เคลียร์ก่อนครับเก็บคะแนนครับเก็บคะแนนครับ โอ้โห คู่ตึงจัดนะตึงทุกคู่ครับผมบอกเลยในโปรลีกครับผมเล่นดีทั้งนั้นเลยครับ8ทีม ก็หวังว่าคนดูจะได้ trick แล้วก็เทคนิคนะฮะที่ทางโปรลีกได้ใช้ครับ มีหลายเทคนิคเลยครับ เจอ killer เฝ้าก็แก้ได้นะครับ มี for people มาใช้ให้ตรงประโยชน์ที่สุดนะฮะ ยังวนหาอยู่ครับตามเครื่องตรงกลางมีเครื่องอยู่นะครับเครื่องหนึ่ง มุมนี้ว่าไงครับโอ้นี่มีเครื่องอุ้ยเจอหลุมด้วย โอ้แต่ถ้า killer เดินมาหามุมนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วมาเจอมาร์ตี้ครับ กระโดดออกมาครับมีปราดเปรียวมาอีกครั้งหนึ่งครับผมวิ่งฉีกยาวๆฉีกยาวๆ killer ตามอยู่ killer ตามอยู่รอยิงครับรอยิงครับยังไงฮะหลบมาอีกรอบไปจะหลอกกระโดดหลอกกระโดดแล้วยิงรอบนี้โดนครับ โอ้เอาแล้วดึงก่อนเอายังไงครับยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยมีปล่อยดึงมาด้วยครับ อ๋อโอ้ปล่อยอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่เอานะฮะไม่เอาครับ เรามาเจอแล้วครับถ้าโซโหลากมา killer จะเห็นหลุมเอ้าเจอเจอลิสอีกครับเจอเจอลิสอีกครับน่าจะไม่เห็นนะฮะเมื่อกี้ครับแต่เซอร์รู้แล้วครับว่าหลุมอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ยิงมาไม่โดนครับผมด็อกเตอร์ ยังพยายามอยู่ครับ ไล่เจอลิสก่อนนะฮะ ด่านนี้โดนยิงแน่นอนครับชัดเจนมุมได้ครับ เรียบร้อยครับผมตีไปก่อนครับ โอ้เอาละฮะ พยายามจะซ่อมครับซ่อมเครื่องเก่าครับ มาร์ตี้ก็มาซ่อมเครื่องนี้อยู่ฮะ ยังไล่เจอยู่ครับเจอลิสรอบนี้ยิงไม่โดนครับ ยิงไม่โดนยิงไม่ติดล้อยางครับยิงต้องวางแล้วครับวางไม้ก่อนครับเจ อุ้ยเกือบแล้วเนี่ย เกือบนะฮะเมื่อกี้ครับ เกือบไปแล้วครับผมต้องพังนะครับ killer พังไม้กันไปครับรอยิงรอบนี้ยังครับไม่มีจังหวะครับผมจะกระโดดเลยไหมครับยังหาอยู่ครับเล่นออกขวามาก่อนครับแล้วซ่อมเสร็จแล้วครับซ่อมเสร็จแล้วครับกระโดดทันไหมครับกระโดดทันแต่ killer ดักหน้าปากซอยครับวิ่งออกมาไม่ทันครับ ไม่ได้กระโดดกลับครับโดนยิงจนได้แล้ว ว้าว เอาแล้ว แต่เปิดประตูไปแล้วนะเมื่อสักครู่นี้ครับเราต้องอุ้ย เอาจริงดิ เอาจริงนะเนี่ยมาตี้เปิดประตูล่อซื้อให้ครับ เห็นแล้วนะฮะเห็นแล้วครับว่าไปไกลครับแล้วเปิดประตูไปแล้วครับเราช่วยครับได้มาด้วยครับ ช่วยด้วยครับเรา killer เห็นครับเจอ No One แน่ครับโอ้โหเอาแล้วฮะ เอาแล้วครับ กลายเป็น trade กันซะอย่างนั้นครับและแบบนี้ killer น่าจะไล่นะฮะหรือเปล่าครับไม่ครับมาแขวนโซโหก่อนครับผมแขวนก่อนโอ้โหเอาไงดีครับจะรอด2ไหมครับ กะว่าจะพยายามรอดเพิ่มครับแต่มันไม่ได้จริงๆฮะ โอเคครับตัดสินใจรอด2ก่อนละกันครับ 4% ครับ 4% ของเอกได้ไหมฮะ ไม่ได้ด้วยครับผมเรียบร้อยครับ โอ้ โห แล้วเมื่อกี้คือ killer ไม่ลุ้นเลยครับว่ามีบอลลงบอลโล่ไหมไม่สนนะฮะตีคนช่วยครับ โอ้มัน No One ด้วยครับมันไม่ทันจริงๆนะคุณผู้ชม โอ้โหแล้วประเด็นคือ3 perk ด้วยครับ ที่ไปแลกฮะโอ้โดนอีก 5,000 ด้วย แต่เซอร์คะแนนเยอะทีเดียวครับเกมนี้ 22,000 เลยนะ 20,000 17,000 ครับ 4,000 แล้วก็ด็อกเตอร์ครับ 20,000 คะแนนนะฮะ เก็บจานเจได้ครับ โดนโมรินะครับ คือจานเจก็พยายามจะฮิวแล้วครับโชคดีแล้วนะได้กล่องพยาบาลฮิวฮะ สุดท้ายกล่องพยาบาลอันนั้นเนี่ยไปให้มาร์ตี้ครับฮิวแทนแต่มันฮิวไม่จบนะเพราะจานเจใช้ไปแล้วหน่อยนึงฮะ มาร์ตี้ก็เลยยังเจ็บอยู่ก็เลยไปฮิวกันตอนจะออกประตูครับก็ได้แต้มฮิวใหม่นิดหน่อย โอเคครับ
งาน20,000ไม่มีใครถึงเลยคน
มันไม่ได้ฮิวกันเลย
สู้ได้ปะวะ
มึงเปิด
น่าจะได้อยู่
สวยละ
ถึงคนเดียวถึงโอ้ชนะ
เราได้5,000อีก
วะ
เราได้5,000เราค่า
สาม perk มันรอดสาม perk มันรอด
สาม perk มันรอดนี่ไงคนชื่อเด็กเตอร์เนี่ย
มัน
เดี๋ยว
กูกะแล้วไอ้เหี้ยคนชื่อนี้
ไอเบียนได้20,000ก็เท่าอ่ะ
พอๆกันปะวะ
ของเราเท่าไหร่
แต้ม killer เขาก็20,000ปะวะ โอ้ยชนะกันแบบนิดเดียวเชื่อกูดิ
เราชนะเราชนะเราชนะ
มึงคำนวณเหรอมึงคำนวณเร็วจังวะ
มันรวมทั้งหมด56,000แล้วลบเราไป20,000มันก็ได้36,000เราได้40,000นิดๆชนะ
มึงลบไอ้ลบ5,000ไปยังของพี่เอกอะ
เชี่ยมึงไวจังวะ
มึงลบ5,000พี่เอกไปยัง
โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคิดก่อน ลบแล้วลบแล้วกูบอกให้
เอาเลยชัวร์
killer อีก
บวก killer เราอีก 5,000
มันสาม perk มันรอดนะ
เออ
แต่ว่ากูก็ได้แขวนสอง
หา perk มารอดเราก็ไม่ต้องบวกเราบวกแค่5,000พอให้แขวน2แล้วก็แค่นั้นอ่ะเบนได้ 25,000
ก็เอา 5,000 ก็
หัก
แล้ว
เอา
กันไงมันหักกันไงมันหักกันต้องหักกัน
5,000มันไม่ต้องนับแล้วเพราะว่ามันหักกัน
อ่า
ก็
ไอ้เบนซ์ก็ได้15,000
ใช่ใช่ได้15,000
16,000
ให้มาร์ตี้คิดดิ
มึงคิดของอันเก่าให้กูดิ
คิดไม่เป็นที่ให้คนอื่นคิดเลย
รวมๆอ่ะมึงก็บวกบวกลบลบดิ
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู ตัดกูคิดไม่เป็นไอ้เหี้ย
อย่ามายุ่งกับกูเหมือนกันอย่ามายุ่งกับกูเหมือนกันเออ